ดีค่ะเซลโบวี่คูโบต้าบ้านดุงค่ะวันนี้เราก็มาพบกับโบอีกแล้วนะคะที่คูโบต้าบ้านดุงค่ะวันนี้โบจะพาลูกค้า มาดูรถมือสองที่ร้านเรานะคะว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้างแต่ละคันดาวเท่าไหร่ส่งปีเท่าไหร่ค่ะค่ะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะไปเลยจ้า ค่ะนี่ก็เป็นรถ L40 บุ้งกี่นะคะค่ะ ค่ะรถคันนี้ก็เป็นรถปี 2560 จ้าชั่วโมงการทำงานอยู่ที่866 ชั่วโมงนะคะคันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ รถคันนี้ก็ดาวไม่แพงค่ะดาวอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ปีละ 110,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อน 6 ปีนะคะรถคันนี้จ้างั้นเราไปดู รุ่น L50 กันบ้างนะคะ L50 คานบนค่ะ L50 นี้นะคะดาวอยู่ที่ 30,000 บาทค่ะจะมีรถตั้งแต่ปี 59 ปี 60 ปี 61 ค่ะ ค่ะ สามารถผ่อนได้ 6 ปีนะคะงวดแต่ละปีก็ไม่แพงค่ะตกปีละ 120,000 ประมาณนี้จ้า ค่ะมีแต่คันสวยๆนะคะรีบมาจับจองกันเลยจ้า ค่ะนี่ก็เป็นโซน L40 มือสองนะคะ L40 มือสองตอนนี้ก็มีให้เลือกอยู่ประมาณ20 คันได้จ้ะค่ะ L40 มือสองนี้นะคะ ก็ดาวไม่แพงค่ะดาวอยู่ที่ 40,000 บาทเท่านั้นนะคะ 40,000 บาทเท่านั้นนะคะค่ะ ผ่อนได้ 6 ปีค่ะ ตกอยู่ที่ปีละ 100,000 ค่ะประมาณนี้นะคะตกอยู่ที่ปีละ 100,000 ค่ะรถ L40 ก็มีตั้งแต่ปี 60 61 62 ค่ะชั่วโมงการทำงานเริ่มต้นอยู่ที่300 กว่าชั่วโมงก็มีนะคะค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็รีบมาจับจองเลยนะคะ ค่ะ สภาพ L40 แต่ละคันนะคะ มีแต่คันสีสวยจ้า อันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะคะที่ยังไม่มีการตรวจเช็คยังไม่มีการปรับสภาพยังไม่มีรอยแกะรอยรื้ออะไรเลยนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะรถ มือสองที่คูโบต้าบ้านดุงเรามีแต่คันสวยๆเนาะชั่วโมงการทำงานก็น้อยค่ะค่ะรีบมาจับจองกันนะคะเอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะเอกสารก็มีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำค่ะและพิเศษไปกว่านั้นเนาะที่ร้านเรา มีทั้งรถมือหนึ่งมือสองนะคะค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ 061-029-1919 ค่ะงั้นคลิปนี้เซลโบวี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย